เจริญอิทธิบาทสี่เพื่อละ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลายโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไรคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลายอิทธิบาทสี่ อันภิกขุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย อิทธิบาทสี่เป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยฉันทะสมาธิ และปธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิริยะสมาธิ และปธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยจิตตสมาธิและปธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิมังสาสมาธิและปธานสังขาร ภิกขุทั้งหลายอิทธิบาทสี่เหล่านี้อันภิกขุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไปเพื่อละ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการแล